เฮ้ทุกคน คลิปนี้เราอยู่ที่เมือง Tromsø กันจ้า เมืองนี้อยู่ทางเหนือของ Norway เลยนะ เรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงแห่งอาร์กติกของ Norway เลย
ไปเดินเล่นในตัวเมืองกัน ดูสิทุกคน ใจกลางเมืองเขา กระทัดรัดน่ารัก เดินง่ายสุดๆ แล้วตรงนี้คือถนน Storgata ศูนย์รวมทุกสิ่ง ทั้งร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่เล็กๆ ร้านขายของที่ระลึก แล้วก็ตึกไม้สีสดๆ ที่เขายังอนุรักษ์ไว้อะดูคลาสสิกมากๆ บรรยากาศจะคึกคักหน่อยนะ แต่ก็ยังมีความชิลตามสไตล์ Norway นะ
ถ้าเพื่อนๆมาหน้าหนาวนะ จะได้เจอกับหิมะขาวๆ ปกคลุมทั่วเมือง บรรยากาศโคตรโรแมนติก แล้วที่สำคัญ Tromsø เป็นหนึ่งในจุดที่เห็นออโรราได้ชัดที่สุดในโลกเลย
นี่ตรงนี้ คุ้นตากันไหมเอ่ย ร้านเซเว่นอีเลเว่นเมื่อก่อนน่ะเขาโปรโมทว่าอยู่เหนือสุดของโลก แต่ตอนนี้คือเป็นร้านที่อยู่ตอนเหนือที่สุดใน Norway ไปดูในร้านกัน ไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่เนาะ
ไปกันต่อจ้า ดูอาคารนี้สิ น่ารักจัง ชอบการตกแต่งร้านที่นี่จังเลย ดูสิน้องหมี ตัวใหญ่มาก
ตุ๊กตาก็น่ารัก
ที่นี่นอกจากเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้ว เขาเป็นเมืองประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ยุคสำรวจขั้วโลกโน่นเลยนะ คลิปนี้ลาไปแค่นี้ก่อนนะ ในคลิปหน้าจะพาเดินเที่ยวชมเมืองกันต่อจ้า บ๊ายบาย
Up today, I see the sky so blue. The mountains calling, and I know it's true. Camera ready, shoes are on.